สวัสดีครับวันนี้นะก็เราจะมารีวิวนะเป็นเซตใหม่นะครับ อีกเซตหนึ่งนะเราได้มานะอันนี้ใหม่ไหม
ไม้ใหม่ ใหม่ใหม่สุดแล้วมั้งของ Halbertec
ตอนแรกอะเขาจะให้ผมมาก่อนหน้านี้เว้ยให้เฮียก่อนหน้านี้แต่ว่าเขาน่าจะบอกว่า เดี๋ยวกูเอาไปลงเร็วเกินเขาก็เลยเพิ่งส่งมาให้วันนี้
อ๋อ
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงเฮียบอกเฮ้ยลงรูปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยขอบคุณ Li - Ning อะไรเงี้ย
<laughs> รูปอาจจะลงเร็วกว่าแต่วิดีโออะ
ใช่เฮ้ยไม่ตอนแรกเขาจะให้เฮียก่อนหน้านี้ประมาณ2
ขายไปแล้ว
อาทิตย์เว้ยแต่เฮียบอกเฮ้ยเฮียขอลงก่อนได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เขาก็เลยว่าเขาเลยไม่เชื่อใจเฮียมั้งเขาเลยส่งให้อาทิตย์นี้
อ๋อ สวัสดี
นะครับก็เป็น Halbertec 7000 นะก็เลข7เนี่ยตีสบายทุกตัว
สบายทุกตัวไม่ต้องห่วง
เลข 7เนี่ย วูฟ
บูก็ตีง่ายตีสบาย ที่
700ไอ
ไอ
เบสเอ็ก
เบเด็กก็ตีสบาย
นั่นก็ตีสบายนะครับตัวนี้ก็เป็น Halbertec 7000 นะ Halbertec เป็นไม้สาย control นะครับเป็นไม้สาย control นะก็น่าจะตีง่ายกว่า 8,000 เยอะ
เยอะเยอะเยอะครับอันนี้
น่าจะตีง่ายกว่า 8,000 เยอะนะครับ
ชัดชัดเพราะว่าตัวนี้
ใช่
สาย Halbertec ตีทั้ง control ทั้งบุกก็โอเค
บุกก็ดีนะครับบุกก็ดี
ใช่ครับ
control ก็ดีหน้าไม้ช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ช้ามากนะสำหรับตีคู่ไปดูรีวิวกันนะครับสำหรับ Halbertec 7000 รู้ไม่ดี
ยังไม่หักยังไม่พังเลย
โอ้
ได้เลยตัวผิดเส้นเลย ครับสอง
เอาแล้ว
3-4
ได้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  อ่ะก้าวก่อนเลยไม้นี้อันนี้อย่าเพิ่ง
ก็ สำหรับ Halbertec 7000 นะครับก็สำหรับก้าวก็ว่ามัน control ง่ายกว่าเก่าเยอะเลย
ง่ายกว่า 9,000 ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
เพราะ 9,000 เราตี 3U ได้ไหม
อาจจะแต่พอตีสี่ดูสบายมากเลยนะตัวเนี้ย
ใช่
แล้วนุ่มตีง่ายมากบอกเลย บุก ลูกบุกอาจจะด้วยไม้เขาเบาอ่ะ อาจจะไม่เต็มที่ ยังมีแบบ
เทียบกับ R11 Pro อะ
ไม่ได้ที่ ตบเหมือนจะดีกว่านะ
มันจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเรื่อง control ลูกอ่ะ
เออ
ยอมเลยเพราะ control ง่ายมาก
อืม อืม
แต่พอลูกบุกอ่ะมันจะรู้สึก แบบนิดนึงตอนจังหวะตบอ่ะ
อ่า
รู้สึกเหมือนไม้มันเร็วไปหน่อย
คือมันไม่สุดมันไม่สุด
ใช่ครับ
มันไม่สุด
มันไม่สุด พอเรายกขึ้นเร็วเงี้ยด้วยไม้มันเบาอ่ะมันเหมือนแบบปุ๊บไปเร็วก่อน
อ่าฮะ มันจะบางทีมันจะว้าวหน่อยนึง
นิดนึงเบานิดนึง
เพราะว่าปกติเราตี 3U นะครับอันนี้ที่ลองเป็น 4U นะ ทีนี้ถามว่าข้อดีล่ะที่ชอบ
ข้อดีที่ชอบใช่ไหมคือการที่เราเล่นลูกแรลลี่อ่ะ
อืม
นานๆอ่ะ
อืม
ดีดีนุ่ม
อ่า
ข้อดีของเขาคือนุ่มเหมือนเดิมเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
Li-Ning
อ่านุ่ม
เราบอกว่านุ่มมากแล้ว Halbertec ตีง่าย
แต่ตัวนี้ผมใช้คำว่านุ่มพิเศษนะ มันนุ่มพิเศษ
มันเหมือนเวลาเรา รับลูกกระแทกหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ลูกมันออกไปนุ่มมากเหมือนแรงที่เราเหมือนมันซับแรงแทนเรา
อ่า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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อันเนี้ยสำหรับก้าวนะเรารู้สึกว่ามันเหมือนซับแรงเราแรงกระแทกแทน
อ่า อ่า
ใครที่ กลัวเรื่องเจ็บอ่ะ
อืม
อันเนี้ย
จบ
จบ
คืออันนี้อ่ะมุมเฮียบ้างถ้าเทียบกับ X Force 70 ใช่ไหม ตัวเนี้ย บุกไม่ดีเท่า 70
ไม่เท่า
แต่ว่าได้เรื่องการ control หน้าไม้นิ่งสมมติเวลาเราเข้าไป
นิ่ง วางลูก
วางครึ่งคอร์ต
ใช่
รู้สึกว่าเออเราใส่เท่าไหร่อ่ะมันไปเท่านั้นจริงๆนะแล้วก็การควบคุมลูกอ่ะมันง่ายกว่าไม้หัวหนักอยู่แล้วแหละ
จริงๆครับ ง่ายกว่า
แต่ทีเนี้ยเรื่องเวลารีดพลังอ่ะ สำหรับเฮียมองว่าตัวเนี้ย ถ้าใน 4U ด้วยกันนะสำหรับเฮียว่าตัวเนี้ย ตบดีกว่า 11 Pro แต่สำหรับ9ก็อาจจะชอบ 11 Pro มากกว่า
ก็ชอบตรงลูกตบมันนิดเดียวเอง
อ่าใช่ใช่
มันก็แบบ
แต่สำหรับผมก็เหมือนกันผมว่าตัวเนี้ยดีกว่านิดนึงสำหรับ9ก็มองว่า 11 Pro ดีกว่านิดนึงซึ่งแต่ละคนตีไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ละ feel
อย่าง9จะเป็นคนใช้ไม้หัวหนักกว่าเฮียนะครับ
ใช่ครับ พอเจอไม้ที่มันแบบ balance อ่ะ
ใช่
มันจะค่อนข้างแบบ นิดนึง
ใช่ใช่ใช่แต่อย่างตัวเนี้ยถ้าสำหรับเฮีย เทียบกับ พวก BS 3U อ่ะตัวเนี้ยมันบางทีมันไวกว่านิดนึง
ใช่
มันไวกว่านิดนึงนะจนทำให้เมื่อกี้ผมก็ตีว่าว
ใช่ครับนิดนึง
<laughs> ใช่
มันจะตีว่าวพอเราจะจังหวะที่เราจะตบเร็วๆ
เออ ใช่ใช่มันว่าวครับเมื่อกี้ผมก็มีว่าวนะบอกว่าตัวเนี้ยตีปุ๊บแล้วแบบรู้สึกว่าเออเว้ยเฮ้ย มันไวไปนิดนึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันไวจริงนะหน้าไม้
ลูกตบอ่ะถ้าเกิดเป็นคนที่ตีเป็น all round player แล้วกันตีหน้าทั้งตีหลังตัวเนี้ยโคตรดี
แต่ถ้าปรับจังหวะนิดนึง
ใช่
เหมือนว่าให้เราออกไปออกตีลูกให้เร็วเท่ากับที่จังหวะไม้มันนิดนึง
อ่ะ อ่ะ
พอดีกับไม้อ่ะมันจะรู้สึกว่าตีง่ายมาก
อืม ใช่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 
แล้วเวลาเราตบหลายๆไม้อย่างเงี้ย
อ่า
ค่อนข้างดีกว่าที่จะเสียพลังน้อยกว่าตีไม้หัวหนักแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 อ่ะ ถ้าเกิดสำหรับเฮียนะสำหรับแนะนำสำหรับคนแบบไหนนะคนที่อันนี้ตีได้ทุกมือ
ใช่ทิ้งมือเลย
มือเก๋าจนมือแบบเริ่มต้นนะครับโอกาสเจ็บน้อยมากอันนี้เราพูดถึงเรื่องเจ็บก่อนอย่างแรก
ใช่
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบพวก R11 นะครับแล้วก็ Aeronaut 7000 ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Victor ก็ประมาณ TKF
ใช่
นะครับแต่เป็น TKF ที่หัวเบานิดนึงนะครับ
แต่คือจะบอกว่าเนี้ยคือ เรื่องการเล่นออราวอ่ะค่อนข้างดีมาก
ค่อนข้างดีมากๆใช่คือใครชอบสายไม้สาย all round นะครับแล้วอยากได้ความนุ่มแบบนุ่มมากๆแล้วคุมหน้าไม้นิ่งมาก
ๆแล้วก็เรื่องปรับแม่ผมมองว่าไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
ๆใช่ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
ใช่ไม้เนี้ยตีง่าย
นะ ตีง่าย
ซึ่งก็ใครที่เคยตี Halbertec อยู่แล้วอ่ะตัวตระกูล Halbertec อ่ะแล้วมาตัว 7,000อ่ะ
จะรู้สึกว่าเป็นตัวที่ตีง่ายสุด
จะ ตีง่ายสุดจริงๆครับ
<laughs> นะประมาณนี้
แม้กระทั่งตัว 2,000 เอยอะไรเอยเงี้ย
ก็ยังยากกว่าตัวนี้ใช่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 
ก็ว่าตัวนี้ตีง่ายกว่าเยอะมากๆครับ
ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ Halbertec 7000 นะครับไปแล้วบ๊ายบาย